ได้มาใหม่ค่ะทุกคนตะกร้อใส่กระสุนดินปืนในสมัยก่อนเลยค่ะทุกคนมีใครเคยเห็นบ้างเมื่อก่อนนะคะผู้พันไก่ก็ได้มา1อันค่ะแต่อันจะใหญ่กว่านี้ค่ะทุกคนนี่ค่ะเขาจะใส่ลูกกระสุนดินปืนเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะลูกกระสุนดินปืนแบบนี้เขาจะใส่ลงไปแบบนี้ค่ะทุกคนพอใส่ไปแล้วนะคะเขาก็จะร้อยไว้กับเข็มขัดไว้ที่เอวนั่นเองค่ะอยากดูไหมคะของเก่าในสมัยก่อนที่ผู้พันไก่เคยเก็บมาได้1อันนะคะเป็นอันนี้ค่ะทุกคนนี่เลยมันจะใหญ่กว่าเห็นไหมคะอันใหญ่นี่อันเล็กค่ะอันนี้อันที่ได้เมื่อก่อนนะคะแต่ตอนนี้คือได้ในเมื่อวานนี้เองค่ะทุกคนนี่เลยของใหม่ล่าสุดเลยค่ะและมันทำมาจากอะไรมีใครรู้จักบ้างทุกคนอันนี้นะคะเขาทำมาจากหวายถักนั่นเองค่ะก็คือต้นหวายในสมัยก่อนซึ่งทุกคนรู้ไหมคะหวายในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเอาไว้ตีทาสเฆี่ยนทาสในสมัยก่อนนั่นเองจะเป็นต้นยาวๆเรียวๆทุกคนสมัยก่อนเนี่ยถ้าทาสมีความผิดเนี่ยเขาจะเอาหวายเนี่ยนะคะแช่น้ำเกลือแช่น้ำเยี่ยว แล้วก็จะตีทาสนั่นเองค่ะทุกคนเฆี่ยนทาสนั่นเองแต่หวายก็มีคุณสมบัติหลายอย่างนะคะทุกคนสามารถเอามาประดิษฐ์สิ่งของต่างๆได้เยอะมากๆเพราะหวายจะมีความเหนียวและความแข็งแรงทนทานมากๆทุกคนบอกได้เลยว่าแข็งแรงและทนทานมากๆถ้าใครอยากเห็นของจริง ท่านสามารถเข้ามาชมได้เลยที่พิพิธภัณฑ์ผู้พันไก่สะสมของโบราณพิษณุโลกนะคะพิพิธภัณฑ์ของเราเปิดให้เข้าชมฟรีเข้าสู่ปีที่8แล้วค่ะและปีนี้นะคะเราก็จะเปิดให้เข้าชมฟรีไปเรื่อยๆเลยค่ะโดยผู้พันไก่เจ้าของพิพิธภัณฑ์นะคะยังมีชีวิตอยู่นะคะทุกคนหลายๆคนคิดว่าผู้พันไก่เนี่ยคือต้องเป็นรุ่นระดับรุ่นปู่รุ่นพ่อซึ่งอาจจะจากไปแล้วเป็นคนเก็บสะสมแต่ความเป็นจริงแล้วผู้พันไก่คือคนที่ยังรับราชการอยู่ในปัจจุบันค่ะและเป็นคนที่เก็บสิ่งของเรานี้เก็บของเก่าของโบราณในพิพิธภัณฑ์นับหมื่นชิ้นนี้นะคะด้วยตนเองค่ะทุกคนด้วยตนเองไม่ได้รับมาจากมรดกจากใครเลยนะคะและเป็นคนที่มีความรักในของเก่าของโบราณมาจำนวนมากค่ะดังนั้นนะคะจึงเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปสามารถเข้ามาชมฟรีได้เลยทุกคนมา8ปีแล้วทุกคนฟรีมาตลอดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ พิพิธภัณฑ์ของเรานะคะอยู่ห่างจากวัดหลวงพ่อวิชินราชเพียง500 เมตรเท่านั้นนะคะ